ลูกไม่ได้กินแล้วลูก เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ ไม่ ไม่
อยู่ไหนอ่ะ
มันเป็นหนามหญ้าด้วยนะเนี่ย
มันเป็นหนามมันเป็นหนามทุกคนระวังนะถ้าเราเดิน แล้วมันก็สามารถติดเราได้เลยนะ
ใช่
เฮ้ยเกลลี่เป็นอะไร เกลลี่เลือดไหล
มา
โดนหนามเหรอเฮ้ย
เสียงอะไรวะ
เฮ้ยเสียง
พี่เกลเลือดไหลเหรอลูกเจ็บไหมคะ
เนี่ยมันเป็นรอย
โอ้
มันเป็นหนามไหมเนี่ยระวังนะ
เฮ้ยทุกคนเสียงอะไรอ่ะ
เสียงอะไร
เสียงอะไรวะ นี่ก็ยังไม่ค่อยมืดนะเนี่ย
คุณแม่เสียงอะไรอ่ะ
จริง พี่เกลเจ็บไหมลูก
ไปดูตรงนู้นกันไหม
เจ็บมันเจ็บแสบ
อ๋อ นี่ ไปเดี๋ยวเราไปดูกัน
แล้วมัน
เฮ้ยเราได้ยินเสียงตรงนู้น
โอเคไหม
อุ้ยอะไร
อุ้ยอะไร
อุ้ยไม่หนึ่งเหยียบน้ำจะสังเกตว่าใครที่ใส่รองเท้าแตะมาจะโดนหนามนะคะ
น้ำ เตะหมดทุกคนเลยค่ะ
ใช่
เฮ้ย
เฮ้ย เสียงอะไรอ่ะ
เสียงเหมือนคนเหยียบใบไม้เลย
ก็เราเนี่ยสิเราอยู่ไปไหม
ไม่ฝั่งนู้น
จริงเหรอ แล้วเหตุใดเล่าเราถึงต้องมาพิสูจน์อะไรแบบนี้อ่ะใครเป็นคนท้า
เหตุใดล่ะ
ไม่เด็ดไง ไม่เด็ดชวนมา
เราทำไปเรื่อยมากเลยทุกคน
อุ้ย ถ้าเราเจออะไรแล้วเราวิ่งออกยากมากเลยเราวิ่งออกยากมากเลย
ไว้ ดิ ไว้ดิเอา
แต่ว่าถ้าเราเจออะไรเราก็จะวิ่งออกยากเพราะมันเป็นหนาม
ใช่เฮ้ยแต่เขาบอกว่าถ้าเจออะไรห้ามพูดเสียงดัง
โอเคงั้นเราต้องเงียบๆ
ไป
ดูข้างบนดิ
ด้านบนน่ากลัวมากอ่ะมันเป็นชั้นเป็นชั้นอย่างเงี้ยเฮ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 ้ย
โคตรน่ากลัวเลยอ่ะ
อะไรอะ
พอเขาแบบ
อะไรไม่รู้อะไรอะ
เฮ้ย
พอเขาไม่ปลูกข้าวปลูกต้นไม้มันก็ดูไม่น่าเข้ามาเลย
ใช่เฮ้ยเราเจออะไรอ่ะ
เสียงอะไรอะ
ทุกคน
เฮ้ยเดี๋ยวเฮ้ยทำไมไม้ขย่มมา
เฮ้ยไม้ตรงนั้นอ่ะเฮ้ยหรือว่ามีคนหรือเปล่ามีคนขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เข้าไปดูกันไหม
เข้าไปดูปะเผื่อไม่ใช่อะไรเผื่อมันจะเป็นแบบคนขอความช่วยเหลือ
เฮ้ย
เฮ้ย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 
อะไร
อะไรอะอะไรอะ
ก้อนหิน
ก้อนหินไหนไม่เห็นมีเลย
เมื่อกี้ดินมันลอยได้เฮ้ย
ไหน เฮ้ยหรือว่าเขาโดนมาขอความช่วยเหลือหรือเปล่า
เฮ้ยเดี๋ยว
จริงจริงมีคนหรือเปล่า
มีใครอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เฮ้ยมัน
เราไปช่วย
มีใครอยู่
เป็นคนมันเป็นคนมันเป็น
ไหม
น้องใหม่เร็วน้องใหม่เข้าไปดู
คน
เราไปช่วยกันเร็ว
เร็ว เร็ว
เป็นคนเป็นคน
เฮ้ยมีใครเป็นอะไรอยู่ตรงนั้นหรือเปล่า
เป็นอะไรไหม
เป็นอะไรไหมคะ
คุณ
เฮ้ยเป็นคนจริงๆด้วยมีคนสองคนน่ะ
อ้าวมานั่งทำไมตรงนี้กันเนี่ยเป็นลมหรือเปล่า
เป็นอะไรเป็นลมเหรอ คุณ
น้องใหม่เข้าไปดูนี่น้องใหม่
เฮ้ยเขาดิ้น
เฮ้ยเขาดิ้นเขาเป็นอะไรอ่ะ เฮ้ยคืออะไรอ่ะ ซอมบี้อ่ะ เฮ้ยตัวอะไรไม่รู้ เร็ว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 หาที่แอบหาที่แอบเร็วเร็ว ไปลุกไปลุกซอมบี้มาแล้วไป เร็วไป เร็วเร็ว หาที่แอบก่อนเหนื่อย แก้วแล้วแก้วแล้วเฮ้ยแล้วกูไปนู่น โอ้ย แอบตรงนี้แอบตรงนี้ก่อนแอบตรงนี้ก่อน โอ้ย ระวังน้ำระวังน้ำ เฮ้ยทุกคน
ทุกคนต้องเบาๆ
ใช่
ซอมบี้ถ้าเราเบานะมันจะไม่ได้ยินเรา
จริงเหรอเราต้องการหายใจเหมือนในหนังไหม
ใช่ใช่ ใช่ใช่ใช่
เฮ้ย เฮ้ยซอมบี้ ห้ามเสียงดังห้ามเสียงดัง ทุกคน เฮ้ย กั้นหายใจ
ไม่เก่งมากเลย
นั่งลงนั่งลง กั้นหายใจคิวรี่กั้นหายใจก่อนลูกกั้นหายใจก่อน
กู
ห้ามหายใจเด็ดขาดถ้าหายใจมะมันจะเห็นเราฮึบ เฮ้ยมันไปแล้วมันไปแล้ว ทุกคนไปตามเพื่อนมันมา กั้นหายใจ เฮ้ยกลัว
แม่กุ้งหนีไปไหนเราไม่รู้
เฮ้ยกุ้งไปไหนอะเฮ้ยเฮ้ยกุ้งไปฝั่งโน้น ทุกคนกั้นหายใจก่อน
เสียงดังอย่าเสียงดังเงียบๆ เงียบไว้ทุกคน
การหายใจ ลูกลูกไม่ได้กินแล้วลูก หนีแล้วหนี ไม่ไม่ ไม่ ไม่ไม่ ไม่ไม่ไม่แล้วไม่แล้วซอมบี้ ไม่แล้วไม่เร็วเร็วเร็วรองเท้า ว้าย ขึ้นรถขึ้นรถให้ทันเร็วขึ้นรถเร็ว ขึ้นรถขึ้นรถแกขึ้นเร็วลูกเร็วเร็วเร็ว ไปเลย